ลิ้นไม่สามารถรับรสหวานได้ แต่สามารถรับรสชาติอื่นๆได้ปกติ เกิดจากสาเหตุอะไร
อนุญาตค่ะ เดี๋ยวกุ้งขอแชร์ระบบของการลดของลิ้นให้พี่น้องได้ดูนะคะ จากที่เราดู ส่วนประกอบของลิ้นนะคะ ส่วนมากรสหวานจะอยู่ช่วงปลายลิ้น ก็เลยมีคำถามกลับไปว่าปลายลิ้นมีแผลหรือว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวขอเสริมก็ได้นะคะ ก็อธิบายสั้นๆเรื่องของลิ้นนะคะ ลิ้นเราเนี่ยจะเป็นตุ่มรับรสนะคะ บริเวณผิวของลิ้นเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นบริเวณโคนลิ้นเนี่ยจะเป็นรับรสขมนะคะ ถ้าข้างลิ้นเนี่ยจะเป็นเปรี้ยวกับเค็มนะคะ ปลายลิ้นเนี่ยจะเป็นรสหวานอย่างที่น้องบุญญาใจกล่าวไปแล้วนะคะทีนี้ข้อมูลของน้องเนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่ามาถามที่ในห้องเนี่ยก็อยากจะถามว่าเป็นมานานหรือยังนะคะ อันดับแรกเนี่ยนะคะว่าไปทำอะไรมาหรือว่า พยายามที่จะ โฟกัสหรือว่าพยายามที่จะให้มันสาเหตุที่เกิดเนี่ยมัน ตรงมากขึ้นหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่างเช่นทานอะไรมาหรือเปล่า อย่างบางครั้งเนี่ยไปทานอาหารร้อนนะคะ ร้อนจัดของร้อนเนี่ยบางทีก็ลวกลิ้นได้เหมือนกันนะคะ มันก็จะทำให้บริเวณที่ โดนลวกอ่ะมันก็จะไม่รู้รสอะค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงซึ่งเป็นโรคที่เมื่อช่วง 2-3 ปีที่เราเป็นกันก็คือโรคระบาด บางครั้งคนที่เคยเป็นจะมีปัญหาเรื่องการรับรสเปลี่ยน มีงานวิจัย 45% ทีเดียวนะคะ ที่บ่งบอกว่าผู้ที่หายแล้วอะค่ะ มีประสาทรับรสเปลี่ยนไปอะค่ะ แล้วก็ 38% เนี่ยจะรับรสเพี้ยนไปด้วยนะคะ อย่างเช่นรสเปรี้ยวเนี่ยอาจจะเป็นหวานได้อย่างนี้นะคะ แล้วหรือบางครั้งเนี่ยมีการรับรู้รสที่ลดลง อย่างรสหวานเนี่ย 35% ของคนไข้เนี่ยนะคะ จะ เหมือนกับว่าเคยกินหวานแค่นี้เคยกินขนมตัวนี้แล้วหวานเท่านี้แล้วกินแล้วรู้สึกว่ามันไม่หวานอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือรับรู้ความหวานได้ลดลงนะคะ แล้วก็มีบางส่วนก็คือ ต่อมรับรสเหมือนรับรสหายไปเลยอะค่ะ ถ้าเกิดว่าป่วยอยู่หรือเป็นอยู่ อันนี้ก็ยังไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าป่วยเนี่ยมันจะต้องมีอาการอื่น เช่นไข้ไอจามนะคะ แล้วก็รับกลิ่นเปลี่ยนด้วยอะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะคะแล้วก็ยังมีสาเหตุอื่นอีก อย่างเช่น เป็นมะเร็งมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้รับเคมีบำบัดหรือว่ายาบางตัวก็ทำให้การรับรู้รสเปลี่ยนไปเหมือนกันนะคะ มีอุบัติเหตุที่ใบหน้าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือไอ้ตุ่มรับรสที่มัน ผิดปกติหรือเสียหายเนี่ยค่ะ ไอ้ที่หลักๆเลยมันก็อย่างเช่นเกิดอุบัติเหตุหรือว่าการป่วยเนี่ยแหละค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ในเรื่องของอายุ เหมือนท่านไม่ได้บอกอายุนะคะ คือถ้าอายุมากขึ้นน่ะส่วนใหญ่นะคะ เราจะสังเกตว่าจะทานหวานมากขึ้น ทานเค็มมากขึ้น อย่างบางคนจะบอกเอ๊ะคนแก่ทำไมชอบกินหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นลักษณะของไปตาม การรับรสที่ผิดปกติอะค่ะตามวัยนะคะแล้ว มีอีกอันนึงค่ะลืมบอกไปก็คือเรื่องของบางทีเราใช้น้ำยาบ้วนปากหรือยาสีฟันอะไร ตัวใหม่หรือยาสีฟันน้ำยาบ้วนปากบางตัวก็ทำให้ต่อมรับรสผิดปกติเหมือนกันถ้าอยากจะให้มั่นใจหรือกังวลใจอยู่ก็ไปพบทันตแพทย์ได้นะคะทันตแพทย์ที่เขาเรียกว่า มีความเชี่ยวชาญอายุรศาสตร์ช่องปากก็ได้ค่ะหรือจะไปพบแพทย์ก็ได้ค่ะ ก็แล้วแต่ว่าท่านจะไปพบใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีความกังวลและอยากรู้ให้มั่นใจว่าเป็นอะไรแน่อะไรอย่างเงี้ยจะได้ขจัดสาเหตุนั้นออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ สาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่หน่อง ค่ะ มีท่านใดจะเสริมเพิ่มอีกไหมคะ
ก็ สาเหตุเนี่ยอันนี้น่าจะมาจากข้างในภาวะร้อนเกินนะคะและร่างกายเขาไม่สมดุลนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรามา บางทีเราไม่ทราบสาเหตุหรอกเพราะว่าเราไม่ใช่ หมอหรือแบบมาวิเคราะห์วิจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะขออนุญาตแนะนำวิธี แก้ปัญหาดีกว่านะคะก็คือด้วยการเราสามารถถ้ากล้านะคะที่จะกล้าใช้น้ำปัสสาวะของเราเองอะค่ะยาที่ดีและอยู่ในตัวเรานะคะไม่ต้องพก ให้ลำบากค่ะก็เข้าห้องน้ำแล้วก็ นำมาสักประมาณ ถ้าไม่กล้านะคะก็เอาแค่หนึ่งเอาน้อยๆก็ได้ค่ะ1ช้อนโต๊ะนะคะกับน้ำแก้วหนึ่งค่ะแล้วก็คอย อมแล้วก็กลั้วคอค่ะแล้วก็บ้วนทิ้งทำบ่อยๆนะคะอันนี้ลองทำดูอันนะวิธีที่หนึ่งนะหรือว่าถ้าไม่กล้าเลยอาจจะทำน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะ แล้วก็เอามาอมแล้วก็ ดื่มเลยก็ได้นะคะหรือจะอมแล้วก็บ้วนกลั้วคอกลั้วปากค่ะมันก็จะช่วยทำให้ลิ้นนะคะที่มันอาจจะร้อนเนี่ย มันก็เย็นขึ้นนะคะแล้วก็จะได้รับรู้รสลองดูนะคะต้องลองอะค่ะเพราะว่าตรงนี้ข้อมูลที่ให้มาเนี่ยนิดเดียวแล้วก็จริงๆแล้วมันบางทีมันมีตัวพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองอะค่ะก็ลองทำดูว่าวิธีไหนที่ถูกกันกับเรานะคะแล้วก็จริงๆแล้วการที่เราเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะส่วนใหญ่มันก็มาจากการที่เรามีวิบากร้ายเนี่ยมันเข้ามาเพราะฉะนั้นตอนที่วิบากร้ายเราเข้ามาแล้วใจเราเป็นทุกข์ใจเรากังวลนะคะตรงเนี้ยให้เราปรับจิตปรับใจของเราให้ถูกต้องถูกตรงค่ะตามหลักพุทธะเนี่ย อย่าไปเร่งผลมันอย่าไปกังวลมันเราก็ปรับสมดุลร่างกายไปเรื่อยๆค่ะวันหนึ่งเดี๋ยวมันก็ดีเองค่ะแล้วก็บางทีนะคะไม่ทราบเลยว่าหายตอนไหนหายอย่างไรอะไรเนี่ยนะคะก็คือจริงๆแล้วอยู่ที่ใจนะคะใจเนี่ยรักษาได้ประมาณ 70% ถึง 100% เชียวนะคะค่ะประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่แก้ว